บทที่สอง สรรพสังขารล้วนว่างเปล่า ลองนึกถึงพระทัยของพระพุทธเจ้าว่าจะเป็นอย่างไร ที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าได้เพราะอะไร ในเมื่อทีแรกท่านก็เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งก็คือมนุษย์ธรรมดา แต่หลังจากที่ได้ขัดเกลาจิตใจของพระองค์เองด้วยพุทธมัคคาแล้ว พอชำระสะสางสิ่งที่รกรุงรังจากจิตจากใจได้ จิตใจก็เข้าสู่ความสะอาดบริสุทธิ์ จิตใจเข้าถึงความสงบอย่างบริบูรณ์ มีสติสมบูรณ์ กิเลสอาสวะหมดสิ้นไปจากจิตจากใจ อะไรผ่านเข้ามาก็รู้เท่าทันหมด เห็นว่าเป็นของเกิดของดับ เห็นเป็นสิ่งที่ผ่านไปผ่านมา ไม่กระเทือนเข้าไปถึงพระทัยของพระองค์ได้ นั่นคือ ด้านจิตใจของพระองค์เข้าถึงความสงบบริบูรณ์สมบูรณ์เต็มที่ มีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ จิตใจสงบระงับจนไม่มีอะไรมาเสียดแทงให้เป็นทุกข์ได้ หมายถึงว่า ท่านเข้าถึงความสงบอย่างเต็มที่ ชนิดที่สมบูรณ์เลย แต่ว่าณขณะนั้น ความคิดความอ่านก็ต้องมี เพราะสติปัญญาทำงานได้เป็นภาวะทางปัญญา เช่น ทรงพิจารณาว่าจะไปสอนตรงโน้นตรงนี้ หรือจะไปโปรดคนนั้นคนนี้ ซึ่งท่านก็ต้องมีความคิดอันเป็นสังขารขึ้นมาก่อน ท่านก็ต้องใช้ความคิดเหมือนกัน แต่เป็นภาวะแห่งปัญญา เป็นปัญญาคุณ เป็นด้านที่ต้องใช้ปัญญา เพื่อไปทำประโยชน์แก่เหล่าเวไนยสัตว์ แต่จิตใจของพระองค์นั้น กลับมีความสงบบริบูรณ์สมบูรณ์เต็มที่ เรียกว่าทำงานชนิดที่มีความสงบบริบูรณ์อยู่ในตัวเอง ทีนี้เราล่ะ ก็ลองดูใจเราสิว่า ใจเราเป็นอย่างไร เราก็ต้องเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นคติเตือนใจเรา ในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านมีพระทัยที่สงบระงับ เราก็เอาคุณของท่านมาเป็นแบบอย่าง พยายามทำให้จิตใจของเราดำเนินไปในทางสงบระงับ ถึงแม้เราจะยังไม่บริบูรณ์สมบูรณ์ แต่เราก็ควรเอาท่านมาเป็นคติ เป็นแบบอย่าง เป็นพุทธานุสติ ทำใจของเราให้สงบ ทำใจให้สบาย ทำเหมือนกับว่ามีคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ ซึ่งมันจะสงบเต็มที่ ก็เพราะว่ามีพระธรรมอยู่ในใจ ก็คือการเข้าอกเข้าใจ และเห็นว่าสิ่งอื่นทั้งหลายทั้งปวงเป็นแค่เครื่องอาศัย เพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปเท่านั้น เพื่อให้เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อขัดเกลาจิตใจของเราให้เข้าถึงความสงบอย่างสมบูรณ์เต็มที่ เหมือนพระทัยของพระพุทธเจ้า เบื้องแรกก็ดูลงที่กายกับใจนี่แหละ อย่างกายที่มันหยาบหยาบ นี่เราจะเห็นได้ง่าย เราก็คงเคยเห็นคนตายกันมาแล้ว ทั้งคนใกล้ตัวไกลตัวที่ตายไปก็มีมากมาย คงพอที่จะอนุมานได้ว่า เราเองก็ต้องตาย คือจิตใจต้องเข้าใจจริงๆ หรืออย่างการที่คนใกล้ชิดกับเราเริ่มแก่ลง กำลังรอวันตายอยู่ก็มีเยอะ เวลาที่เป็นคนอื่นเขาแก่เขาตาย เรายอมรับได้ แต่พอจะต้องเป็นเราบ้าง ทำไมยอมรับไม่ได้ ว่าร่างกายของเรานี้ สุดท้ายมันต้องแตกดับไปเหมือนกัน สุดท้ายเราต้องตาย ทำไมยอมรับไม่ได้ ทำไมจิตใจของเรามันจึงดื้อดึงหนักหนา แล้วทำไมมาสร้างเรื่องราว สร้างปัญหาให้กับเรามากเกินเหตุเกินผล ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเราก็ต้องตาย ไม่ตายวันนี้ก็ต้องตายวันหน้า ทุกคนต่างก็รอวันตาย ไม่ว่าทำอะไรอยู่ ก็เหมือนกำลังเดินทางไปหาความตายทุกขณะจิต แล้วขณะนี้จิตของเรา มันจะยังไปลุ่มหลงอะไรอยู่ ทำไมมันจึงดื้อดึงหนักหนา ทำไมมันมืดบอด จนกระทั่งไม่เห็นความจริงเหล่านี้ เป็นเพราะอะไร มันจึงไม่เห็นแจ้งประจักษ์ลงที่ความจริงตรงนี้ จิตดวงนี้จะโง่จะหลงไปจนตายเลยหรือ สัจธรรมความจริงแท้ๆไม่ยอมเชื่อ แล้วไปเชื่ออะไร ไปหลงอะไร ไปกอดรัดพัวพันอะไร ทำไมเราถึงเป็นไปได้ขนาดนี้ มันไม่สลดสังเวชใจบ้างเลยหรือ กับความจริงที่ประกาศอยู่ชัดๆว่า ร่างกายนี้ต้องตายไป ต้องแตกดับไป ทั้งๆที่ตัวอย่างก็เห็นปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาตั้งมากมาย จนสามารถอนุมานได้ โดยถึงแม้เราจะยังไม่ตาย แต่ก็รู้ได้ว่าเราต้องตายแน่ แล้วทำไมมันไม่ถอดถอนความลุ่มหลงออกไป ไม่สลัดออกไป ไม่ปล่อยวางไป ตายก่อนตาย หมายความว่ามีความเข้าใจ รู้ประจักษ์ใจลงไปถึงจิตถึงใจว่าเราต้องตายแน่ กายนี้ต้องได้ทิ้งแน่ ให้มันเด็ดขาดลงไปว่า กายกับจิตเป็นคนละส่วนกันแน่ๆ เป็นสัจธรรมความจริงอยู่แท้ๆ แล้วทำไมจึงยอมรับไม่ได้ ในเมื่อก็รู้ก็เห็นความจริงกันชัดๆอยู่แล้ว ถามมันลงไปว่า มันจะโง่จะหลงไปจนตายหรือไง จิตของเรานั้นนอกจากจะลุ่มหลงร่างกายแล้ว ก็ยังไปสร้างปัญหาให้กับตัวเอง เรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัด เวลาที่มันมีเรื่องมีปัญหาขึ้นมา กลับลืมว่าต้องตาย เหมือนกับว่าตัวเองจะตายไม่เป็น จิตใจนั้นแท้จริงเป็นนามธรรมที่ไม่มีตัวไม่มีตน เป็นเพียงของลมๆแล้งๆที่เกิดดับ จะมาสร้างทุกข์ให้เราได้อย่างไร ก็ในเมื่อเป็นนามธรรม แล้วจะเป็นตัวเป็นตนได้หรือ สิ่งที่เกิดกับจิตใจ ก็เป็นแค่อาการที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้นเอง ถ้าจะให้หลงเหลือสังขารอะไรไว้ ก็เอาแต่ด้านที่มีเหตุมีผล เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น มีคุณค่าต่อชีวิตจิตใจ สังคม พระศาสนา และประเทศชาติบ้านเมือง เพราะสิ่งที่หลงเหลือนี้คือสติปัญญา ซึ่งเป็นนามธรรมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นด้านที่เอามาทำประโยชน์ได้ เราก็เอามาพิจารณาค่อยทำไป ชีวิตเราก็จะมีคุณค่าขึ้นมา เพราะสังขารด้านที่มีเหตุมีผลเป็นเครื่องชี้นำ เป็นเครื่องนำทาง เป็นแสงสว่าง เป็นพลังที่พาชีวิตให้ดำเนินไป ส่วนสังขารอีกด้านหนึ่งที่เป็นความลุ่มหลง เราก็ให้มันเกิดแล้วดับไป ให้เป็นเรื่องของชาวโลกที่เขาจะเอากิเลสตัณหา คือเอาความอยากเป็นเครื่องพาชีวิตให้ดำเนินไป เขาต้องปลุกเร้าความอยาก ให้มีความอยากมากๆ เพื่อใช้ในการแข่งขันและการต่อสู้ดิ้นรนขวนขวาย มากระตุ้น มาเพิ่มพลังให้ชีวิต มาเป็นเครื่องดำเนินชีวิต แต่ในทางธรรมนั้นตรงกันข้าม เอาเหตุผล เอาสติปัญญามานำทาง มาเป็นพลังของชีวิต พาชีวิตให้ดำเนินไป ภายนอกก็ไปสู่จุดหมายปลายทาง จะทำอะไรก็ยิ่งมีความรอบคอบ เพราะจิตใจเป็นอิสระมากขึ้น พอไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับกิจการงานภายนอก ก็มีความละเอียดละออขึ้นด้วย มองอะไรด้วยสติปัญญา อยากทำให้มันดีขึ้นมา แก้ไขปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นมา ความคิดความอ่านก็เป็นระบบ เรียบเรียงการงานต่างๆ ไม่กระโดดไปโน่นกระโดดไปนี่ เพราะเราสามารถควบคุมจิตได้ นี่ก็เป็นเครื่องวัดอันหนึ่งได้เหมือนกัน ในงานภายนอกนี่สังเกตดูได้เลย ใครที่มีความคิดเป็นระบบ ทำอะไรก็มีระบบขึ้นมา เป็นขั้นเป็นตอน รู้อะไรก่อนอะไรหลัง อะไรควรอะไรไม่ควร มองอะไรเป็นภาพรวมว่า ทำตรงนี้แล้วทำตรงโน้น คือมองเห็นมันมีความสัมพันธ์กัน นั่นคือความคิดที่เป็นระบบ มองอะไรก็ทะลุไป ไม่ได้มองเป็นส่วนเล็กๆนิดเดียวหรือหน้าเดียว แล้วอย่างอื่นหายหมด ทำให้เวลาทำอะไรลงไปก็เกิดความผิดพลาดได้ แต่ถ้าหากว่าความคิดความอ่านเป็นระบบ จะเห็นทางทะลุปรุโปร่ง ก็เหลือแต่ทำตามขั้นตอนไป รอเวลาที่จะให้บรรลุเป้าหมาย ภายนอกก็บริบูรณ์สมบูรณ์ ส่วนภายในก็เดินทางเพื่อไปสู่จุดหมายปลายทาง คือความหมดทุกข์ ความสะอาดบริสุทธิ์ของจิตใจ ความเป็นอิสระของจิตใจก็ดีขึ้น ทั้งภายนอกภายใน เราก็ต้องเอาพระพุทธเจ้านี้แหละเป็นตัวอย่าง เป็นแบบฉบับ อาจใช้วิธีนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ระลึกว่าพระองค์มีพระทัยที่สงบระงับ สะอาดบริสุทธิ์แล้ว ไม่มีอะไรที่จะกล้ำกลายมาเสียดแทงจิตใจของพระองค์ได้ ในเมื่อพระองค์ท่านสงบได้เพราะพระธรรม รู้แจ้งความเป็นจริงประจักษ์ใจ ท่านเป็นพระพุทธเจ้าได้ เพราะพระทัยของท่านยอมรับความจริงได้ถึงที่สุด แล้วเราล่ะ ทำไมปล่อยให้มันมีอะไรมาค้างคาในจิตในใจของเราอยู่ ทำไมไม่เอาพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวอย่าง เป็นแบบฉบับ ทำจิตใจของเราให้สงบขึ้นมา ใจของเรามันหลงอะไร มันติดข้องอะไร ทำไมจึงไม่รู้จักปล่อยวาง ในเมื่อสัจธรรมความจริงมันประกาศตัวของมันเองอยู่ตลอดมาไม่รู้กี่กับกี่กันเป็นอนันตกาล ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นหรือไม่อุบัติขึ้นก็ตาม แต่สัจธรรมก็ยังคงเป็นสัจธรรมอยู่อย่างนั้นเอง แล้วจิตของเราจะดื้อดึงขนาดไหน มันถึงไม่ยอมเชื่อธรรมไม่เชื่อในสัจธรรมความจริง นี่แหละจะได้เข้าใจว่า เราเองก็เป็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งได้เหมือนกัน ก็พระอริยสงฆ์องค์ก่อนๆนั้น เมื่อท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบขึ้นมายังเป็นแบบอย่างสืบทอดพระศาสนามาถึงเราได้ ในเมื่อนั่นคือพระอริยสงฆ์แล้ว ใจของเราล่ะ ถ้าวันใด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีค่าต่อจิตใจเราขึ้นมา ถ้าหากว่าปฏิบัติไปแล้ว คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้าบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่ในใจของเรา ไม่สงสัยอีกต่อไป ส่วนคุณของพระอริยสงฆ์นั้น ก็คือเมื่อใจของเรามันมีมันเป็นขึ้นมา ความลังเลสงสัยหมดสิ้นไป เกิดความบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่ในใจของเรา ใจของเราเองก็เป็นพระอริยสงฆ์ได้ สุดท้ายใจของเราก็ถึงความเป็นพระอริยสงฆ์ได้เหมือนกัน นี่แหละ การที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกจึงมีคุณมีประโยชน์ต่อชีวิตจิตใจ ของเหล่าเวไนยสัตว์อย่างนี้นี่เอง